สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 1 สิงหาคม ปี 67 นะครับ วันนี้ก็เช้าพฤหัสนะครับเนาะ วันนี้วันดีนะครับ วันนี้เป็นเช้าวันหวยออก ศึกใหญ่ศึกเงินแสนที่หลายคนรอคอยนะครับเนาะ สำหรับคอรัฐบาลไทยนะครับ ก็วันนี้ก็พูดคุยเช้าวันหวยออกนะครับ แล้วก็วันนี้มีเลขหวยเซียมซีนะครับเนาะ ที่บ่าวสารคามไปทำบุญวันหยุด 3 วันที่ผ่านมานะครับเนาะ ลงให้ FC ด้วยนะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ เผื่อมีคนชอบนะครับ ก็จะได้ไปลงทุน ถ้าไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับ เลขเซียมซี พาน้องนนท์ไปทำบุญแล้วก็ไปเขย่านะครับเนาะ ได้ 3 ตัวเต็มๆ นะครับเนาะ ก็ลุ้นไปด้วยกันว่าจะเป็นยังไง เผื่อตรงใจก็ไปลงทุนกันได้นะครับ เผื่อตรงใจ ถ้าไม่ตรงใจก็ข้ามไปนะครับเนาะ ไม่เป็นไร เขย่าเซียมซีนะครับเนาะ ก็บางคนก็ชอบนะครับเนาะ เลขเซียมซี เลขฝัน เลขนั่งเอาอะไรประมาณนี้ คือบ่าวสารคามจัดไปแล้วนะครับเนาะ เพราะว่าผ่านมาหลายวันแล้ว ครับ จัดไปแล้ว ก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ จะเป็นยังไง งวดนี้ก็ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเงินนะครับเนาะ วันนี้พูดถือซะว่าส่งเข้าห้องสอบนะครับ ส่ง FC เข้าห้องสอบ ขอให้สอบผ่านกันทุกคนนะครับ วันนี้ ตอนเย็นจะได้กินต้มไก่นะครับเนาะ ขาหมู ชาบู หมูกระทะก็ว่ากันไปนะครับเนาะ สุกงสุกี้ก็ว่ากันไป วันนี้บ่าวสารคามย้ำตัวเลขของบ่าวสารคามนะครับ เผื่อมีคนลืมนะครับเนาะ ว่าตัวไหนอะไรยังไง บางคนแคปไปก็ลืมนะครับ เนื่องจากมีเซียนมีอาจารย์หลายสำนักให้แนวทางไปนะครับเนาะ บางคนก็ลังเลจะเอาตัวไหนดีประมาณนี้ บ่าวสารคามย้ำนะครับเนาะ แนวทางบ่าวสารคาม งวดนี้นะครับ บนล่าง เน้นบนเลยนะครับ วิ่ง 9 รอง 7 วิ่ง 9 รอง 7 พูดง่ายๆ รูด 9 ไปเลยก็ได้นะครับเนาะ ถ้าใครพอมีทุนรูดเลยครับเนาะ 9 ชอบมากเลยงวดนี้ ไม่รู้เป็นอะไร ชอบจริงๆ วิ่ง 9 รอง 7 นะครับ จับคู่ให้ 6 คู่นะครับเนาะ คือ 95 96 97 70 71 81 นะครับ 6 คู่ บ่าวสารคามเน้นให้ที่ 95 97 หลัก 7 ก็ 70 71 นะครับ เป็นตัวเน้นนะครับเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลเน้นไปที่บนเลยนะครับ ล่างก็ธรรมดา หรือไม่ก็ใช้คำว่าบนอย่างเดียวก็แล้วแต่นะครับเนาะ ถ้าใครงบน้อย เน้นบนล่างธรรมดานะครับ บ่าวสารคามจัด ที่บ่าวสารคามเน้นบนเพราะว่าอยากได้ 3 ตัวนะครับเนาะ อยากได้ 3 ตัวมาก ทุกงวดนะครับ บ่าวสารคามจะเน้นบนหมดเลย ล่างก็ธรรมดา 95 97 70 71 นะครับ เป็นตัวเน้น ถ้าใครงบน้อยก็ 97 เม็ดเดียวเลยนะครับ 97 เม็ดเดียวเลย ใครงบน้อย แต่ถ้าพอมีทุนก็อยากให้จัด 95 ไปด้วยนะครับเนาะ 95 96 97 ประมาณนี้นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้เน้นไปที่บนนะครับ อย่างที่ย้ำไป ล่างธรรมดา แต่ถ้า 6 คู่นี้ไม่ทำงานนะครับ กันไว้ 2 คู่นะครับเนาะ คือ 80 กับ 91 นะครับ 80 กับ 91 สองคู่นี้ก็เน้นไปที่บนเหมือนเดิมนะครับ ล่างก็ธรรมดาเหมือนเดิม ทางบ่าวสารคามนะครับเนาะ ก็มาที่ชุด 3 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัว เลขชนกันเยอะที่สุดหลักร้อยนะครับเนาะ หามาประกบให้คือ 2 กับ 6 กับ 1 และ 4 นะครับ ชนกันเยอะที่สุด ที่บ่าวสารคามชอบที่สุดคือ 2 กับ 6 กับ 1 นะครับ เอามาใส่ตัวเน้นที่เน้นให้เมื่อกี้นะครับเนาะ คือ 297 295 270 นะครับ เน้นให้นะครับเนาะ ขีดเส้นใต้แดงๆ เลย ถ้าหลัก 6 ก็ 697 695 670 นะครับ หลัก 6 ชอบที่สุดคือ 697 นะครับ ชอบที่สุดเลย ผมขีดเส้นใต้ให้นะครับเนาะ 697 ถ้าหลัก 1 นะครับ คือ 197 195 170 นะครับ แต่ถ้าหลัก 1 ก็คือ 197 195 นะครับ เน้นให้ ชอบที่สุดคือ 197 นะครับ พูดง่ายๆ 97 ชอบมากนะครับ วันนี้ งวดนี้ ใครงบน้อยก็อย่างที่บอกนะครับ 97 ชุดเดียวเลย ถ้าใครมีงบก็เพิ่มไปตัวที่บ่าวสารคามขีดเส้นใต้ให้นะครับ ใครตามบ่าวสารคามนะครับเนาะ ถ้าใครบอกว่าบ่าวสารคามมีหลายตัวในดวงใจได้มาจากโน่นนี่นั่นก็แล้วแต่ ถ้าอยากให้บ่าวสารคามสักคู่หนึ่งก็คือ 97 นะครับ ชุด 3 ตัวก็ 297 697 197 นะครับ จัดไปเลย งวดนี้ชอบมาก มั่นใจมากครับ งวดนี้มั่นใจเหมือนเดิมนะครับเนาะ มั่นใจมาก งวดนี้ถ้าไม่ได้ผิดพลาด ได้เฮแน่นอนนะครับเนาะ ได้เฮแน่นอน วันนี้ก็พาน้องนนท์มาให้อาหารปลาอาหารนกครับเนาะ เซ่นปลาเซ่นนกเลยวันนี้ เซ่นปลาเซ่นนก ขอให้เข้าเป๊ะๆ นะครับเนาะ เข้าเป๊ะๆ เลย อย่างที่บอกนะครับ งบน้อยเม็ดเดียวเลย 97 นี่ใครมีงบมากก็รูดไปเลยนะครับเนาะ ถ้าไม่ผิดพลาด 9 มาแน่นอนนะครับ ถ้าไม่ผิดพลาดมาแน่นอน เพราะบ่าวสารคามชนกันเยอะที่สุดคือ 9 นะครับ ถ้าชนกันทุกทีไม่พลาดนะครับเนาะ ไม่พลาด อย่างงวดที่แล้วชน 3 นะครับ บ่าวสารคาม แต่ตัวประกบออกมาไม่ถูกนะครับเนาะ งวดที่แล้วชน 3 เอามาประกบเอา 7 เอา 8 เอา 9 นะครับ ไม่เอา 6 มานะครับเนาะ งวดที่แล้ว วันนี้ชนเสร็จ ชนเยอะสุดคือ 9 นะครับ จัดไปนะครับเนาะ ใครตามบ่าวสารคาม ใครไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับ ชมความบันเทิงเหมือนเดิม ลงให้เป็นแนวทางนะครับเนาะ ผิดถูกว่าไปที่สูตรนะครับเนาะ แต่วันนี้มั่นใจนะครับเนาะ มั่นใจมาก ก็มาที่เลขเซียมซีอย่างที่บอกไว้นะครับเนาะ ที่บ่าวสารคามไปทำบุญวันหยุด พานางนวลไปทำบุญ แล้วก็เขย่าเซียมซีได้ 3 ตัวตรงๆ เนาะ 3 ตัวเต็มๆ นะครับเนาะ มาฝาก FC ในช่อง เผื่อมีคนชอบนะครับ เรียกว่าจะไม่ลง ลงไปเลยครับเนาะ ไม่เสียหายนะครับเนาะ เผื่อมีคนชอบ ไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับ 3 ตัวที่ว่าคือ 293 นะครับ เขย่าเซียมซียังมี 9 ติดมาอีกนะครับเนาะ ยิ่งสร้างความมั่นใจไปอีกนะครับ 293 นะครับ ตัดเล่นด้วยนะครับเนาะ เลขเซียมซีไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ 293 ตัดเล่นก็ 29 23 93 นะครับ จัดไปนะครับเนาะ ใครชอบ แต่บ่าวสารคามจัดไปแล้วนะครับเนาะ จัดไปแล้ว ก็บ่าวสารคามไปเขย่าตั้งแต่หยุด 3 วันนะครับเนาะ หยุด 3 วันที่ผ่านมา จัดเรียบร้อยนะครับเนาะ รอลุ้นอย่างเดียวนะครับ ณ ตอนนี้ ก็ถ่ายคลิปเหมือนเดิมนะครับ ขอให้ทุกคนเฮงๆ รวยๆ ครับเนาะ ถูกหวยรวยเงินไปด้วยกันนะครับเนาะ ขอให้รับข่าวดีนะครับ ตอนเย็น ขอให้ถูกรับข่าวดีกันทุกคน 4 โมงเย็นให้ทุกคนยิ้มได้นะครับเนาะ ถูกหวยรวยเงินไปด้วยกัน ใครยังไม่เคยถูกหวยนะครับเนาะ งวดนี้ขอให้ปลดล็อกให้ได้นะครับเนาะ ปลดล็อกให้ได้ ถูกหวยรวยเงินไปด้วยกัน บางคนมันค่อนปีนะครับเนาะ เดือนนี้เดือน 8 แล้ว ใครยังไม่เคยถูก ขอให้ถูกหวยรวยเงินปลดล็อกให้ได้นะครับเนาะ ก็ 4 โมงเย็นรอลุ้นฟังข่าวดีไปด้วยกัน ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ อ๋อ วันนี้ก็มีเวลาลงฮานอยให้นะครับเนาะ ก็ตามนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ